โอ้ นี่เด้ ข่าไคร้ล้างแล้วก็สับถึงตัวเฮาอะ ยังมา
โอ้ย ไม่ไกล
ไปน้องมีผู้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เออ ว่าสิให้ทั้งไปเอาใบมะกรูดแล้วว่าสิ
โอ้ ไปเฮ็ดโลด
เออ สิอ่อมไก่ อ่อมโครงดอก
เออ อ่อมนี่แหละ อันนี้ผักอันใส่จังซี่ก็ดีดิ อันนั่น
ครับ ถืกดีนี่
สองโครงจ้ะ
สองโครง
ซื้อนำไผ
อันละตุ้งเตียงอัน
เออ เออ บ่ เท่าอันนู่น เท่าบักหมานก็เอามานี่
โอ้ บ่เห็นกัน
เออ เห็นบ่ นี่นะเขาได้กินหลาย
เออ นี่ล่ะ ได้กินผักเอา เออ จังว่าสิอ่อมใส่ผักใส่นี่ล่ะ ขมๆ ครับ นี่ไก่ครับ มันไม่หมอกัน ปลาแดก เฮาสาขี้ข้าวเบียร์อยู่ครับ ผมก็จะขั่วไก่ถ่า ใบมะกรูดครับ นี่เลย เฮาสาได้หยังเนี่ย ผักไส้ ผักกาดตง ผักชีครับ ผักอ่อมแซ่บนะครับ ใส่เห็ดเฟียงนำครับ เอาใส่ผักครับ ควร นี่หน้านี่ตาใส่พร้อมครับ โอ้ ครับ
ควัน ควัน
ควันตาครับ เอาครับ หวานแซ่บๆ นี่ครับ อ่อมไก่ครับ หรือมัวเราสาครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ แซ่บคักแซ่บแน่ ฮ้อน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 อยู่ครับ อ่อมไก่ครับ เอาครับ กินดิบแน่ กินสุกแน่ครับ โอ้ย
หมดเห็นเรื่องของแซ่บปะเนี่ย
สวัสดีตอนค่ำครับ มื้อนี้มาหาบ่าวเราสาครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหน่อยหนึ่งครับ ก็เราบ่ได้ไปไสหรอกครับ อยู่แถวนี้แหละครับ แต่บ่ได้มาหากันครับ บ่าวเราสาก็คือเก่าแหละครับ เราก็ขึ้นมาเนี่ยแหละครับ วันนี้พาเราไปกินข้าวครับ เราอ่อมอูไก่ ขั่วไก่อ่อมครับ ใส่ให้กินครับ นะ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ เอาครับ แซ่บๆ พร้อมกันครับ นี่กันกับข้าวครับ ยามแลงยามค่ำ เอา บ่บังไผดอก ข้าวก็ได้ ย่านบังครับ ย่านบังก็เอาไว้แถวนี้แหละ เอา นี่ครับ เอา ค่อยเห็นครับ นี่ผมก็อยู่ไปทางนี้ครับ เอา ปันกันกิน จะปันกินกันครับ อ่ะ บ่าวเราสาทักทายพี่น้องนำครับ เป็นไงพี่น้องถามหาหลาย ทักทายพี่น้อง
บ่มีหยังเว้าดอกครับ ก็คือเก่าเหมือนเดิมเลย เมาแน่ เมาแน่
โอ้ย คือแซ่บแท้บูครับ แซ่บคักอีหลีครับ ผมยอมรับเด้มื้อนี้ แต่ว่าบ่ห่วงน้ำนี่ ผมนำแบบแซ่บๆ เลยครับ เอานี่กินข้าว กินน้ำก่อนครับ เขาอ่อมไข่ก็บ่แซ่บปานนี้ครับ อ่อมไข่ก็บ่แซ่บปานนี้ ผมการันตีเลย ผมเคยกินอยู่
แต่เข้มครับ หมอลืมปลาแดกอยู่หั่น
ของแซ่บอยู่แปเข้มบ่ทราบว่าครับ ลืมปลาแดกนิดนึงครับ อาหารอีสานตรงนี้ปลาแดกครับ ขาดปลาแดกไปนี่ บ่ได้ครับ ปลาแดก เป็นอาหารอีสานไปแล้วครับ ร่างกายต้องการปลาแดก <laughs> ครับ มื้อนี้ให้เบิ่งบรรยากาศเลยครับ ทักทายพี่น้องครับ
ผมมาเล่าแต่แตกกินแต่ทำตัวนะครับ
<laughs> มื้อนี้กินอยู่เทิงนาครับ เทิงนาเนี่ย ที่ผมกับบ่าวโลซาเป็นคนเฮ็ดครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ครับ เทิงนาครับ เห็นไหมครับ มีไฟหลอดนีออนพร้อมครับ อันนี้ครับ ทางนี้เป็นเทิงนาที่สร้างขึ้นนะครับ นี่ครับ พากันเฮ็ดกันสองคนครับ ก็ฉลองเทิงนาครับ ครับ มื้อนี้ครับ กินอ่อมไก่นำครับ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิให้เชฟโรซาเฮ็ดไก่อบฟางให้กิน เป็นโดยฝีมือบ่าวโรซาล้วนๆ เลยครับ ผมมีปิดแล้วครับ เดี๋ยวเอาไก่มาครับ เพียงไอ้มัดหนึ่งก็ประมาณ 30 บาทครับ ไก่ตัวหนึ่งก็งั้น 150 ครับ มาให้พี่น้องเบิ่งกินนำกันครับ ครับ กับแกล้ม แซ่บครับ คิดฮอดพี่น้องป้องปายเด้ ของแซ่บครับ โอ้ แซ่บเว้ย หัวตะพัว ของแซ่บ
นี่คือเป็นมือเรา เห็นไหมว่า
ใส่ผักครับ เต็มเลย ถ้วยเลย ผัก เอาสาวผักไอ้ ซี่ผักไอ้ ผักใส่ ผักอ่อมแซ่บ ผักอีตู่ ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้าน เขาเอิ้นผักกาดตวงครับ อยู่แถวบ้านผมครับ ทางพี่น้องเอิ้นอีหยังบุครับ ภาษาไทยเขาเอิ้นผักอีหยังบุ ภาษา
อันใด
ผักกาดตวง ภาษาไทย
ผักหวานบ้าน บ่ฮู้ <laughs> ผักหวานบ้าน
มื้อนี้ก็เบิ่งบรรยากาศครับ ถือว่าทักทายพี่น้องครับ นะ ผมก็ถึงนะ ไม่ต้อนรับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มีน้อยก็กินตามน้อยแหละครับ เดี๋ยวหาเป็ดมาสู่กิน ท่านพี่น้อง เบียร์เซ็งก่อน ผมจะพาออกไปหาเหรียญทงเหรียญท่าก่อนนะครับ บ่าวซ่าเป็นพระเอกในการหาปลาก่อนครับ แซ่บคักอีหลีนะครับ บ่คิดว่า เนี่ย ขอยาตัวนี้ นวล บ้า สู้ได้เลย ถ้ามีเฮ็ดขายอาหารถุงอ้อมบ้านเนี่ย ทำเนี่ย โหได้มันเถอะ ขอบคุณพี่น้องที่บอก ผมกับบ่าวสายเปิดร้านลาบด้วยครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็สิพิจารณาอยู่ครับ ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งเสิร์ฟครับ คิดเงินกันไปครับ ย่านเจ้าของกินเบิดก่อนติ <laughs> แก่ไปนำหน่อยติ <laughs> เอาละครับ มื้อนี้ก็บ่อยากรบกวนเวลาพี่น้องหลายครับ คือวันนี้ผมให้เบิ่งบ่าวซ่าอ่อมไก่สู่พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวไปกินครับ แล้วมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปแต่ละคลิปก็สิบ่ได้สวยหรูมากมายครับ หรือว่ากินกันเป็นบรรยากาศ เบิ่งกันไปบันเทิง บ่ได้เบิ่งเป็นว่าสิเอาแซ่บเอาเป็นเอาตายหยังนะครับ ถือว่าฮักกันไว้ ก็เบิ่งไว้ เบิ่งผมแหน่ เบิ่งผู้อื่นแหน่ เป็นซี้ครับ มันมีช็อตเด็ดอยู่ครับ ช็อตบ่เด็ดก็ว่ากันไป อ่ะ พอแล้วซะ ลาพี่น้อง
ผมนี่ก็เงียบเลยครับ เพราะว่าผมใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พอแล้วซะ กินข้าวหลายๆ ครับวันนี้ครับ